ไอ้ส้มจับงูนะ
ถ้ามึงรีบจกงูล่ะ
ตะวัน
จับจับงูไหน
เออว่าส้มจบงูไหนส้มเอ๋ย
ไอ้ส้มจับงูได้
ตะวัน
ต้องพ่อตาได้อย่างมาพูดตะวัน
ตะวันว่าภาษาได้อย่างมาพู
อะไรมา ใส่ถังไว้เลย ตอนนั้นเอาเข้าให้เขาขึ้นมาล้าง
เยี่ยม
ไป
เอี้ยนมาให้ตะเกียน
เอาให้พี่สางมันเปื้อน
เอี้ยนเอี้ยนไม่ใช่จักรเจียน
เรียน
จะจะเจียน
เอี้ยน เราดู
เพื่อนมันกระโดด
ตรงงูได้
ส้มจับงูได้น้องบอกนะส้มไอ้ส้มจับงูได้
ป้าอ้อได้ แต่ผมมีใครถ่ายตอนป้าอ้อตอนนั้น
คน คนถ่ายก็ตกใจจัง
มันโซซ่า โซซ่านอนนะโซซ่า
ตะวันทำหน้าอย่างนี้
อาปากดู อาปากเด้อ
เอาใหม่เอาใหม่
เร็ว งูงูงู มันไล่จ่อยเลย
บ่แม่นซดน้ำแล้วมันซดไปทางนั้นนี่ได้
อะไรนั่นน่ะโอ๊ะโอ๊ะนี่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 งมเนี่ย มาไปแล้ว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  เอาเอาแซวเข้า
สู้ชีวิตมากเลยแต่ละคน
ไอ้บวชกับส้มนี่แฮงเต็ก
ตอนนี้ยังเหลือผู้รอดชีวิตแค่
สาม
หนึ่ง
ห้าคน
ใช่
ตอนนี้เขาเย่กันบอก
กูเติง หาเติง เออ
เมื่อบัวพี่โบ๊ทกับส้มสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กับ
ต้มอยู่คนนะสู
อย่าได้อย่าได้เอาใส่มันมัน
อยากกินขี้ตมอยู่วะ
ฮะ
โมเมนว่า
อยากกินขี้ตมอยู่วะเดี๋ยวขึ้นไปฟ้า
ยากยากยากมากเลย
อาจารย์มาโคน ใต้ตามันพอดีเลย
นี่มึง ส้มยังบอก
จะมาจะมาหันหน้ามาหาก็
สู้กล้องก็ได้ตะวันนะ
ไม่ได้ตั้งใจโยนแต่ตา
มันคืออย่างมันคืออย่าง
งัว
มันชื่ออะไร
แล้วก็ทิ่ม
มันชื่ออะไร
แล้วก็มันก็มุ่นมาละ
มันชื่องัวแต่ว่าตึงมันทองอะโซซ่า
ใช่ไหม
โอ้ย อาปากโผล่
โอเค
จับอย่าจับป่าสองมือนะ
เอาใส่คุซ้อมซ้อมเอาใครใส่คุ
ตัวนึงตัวนึงง่ายอยู่เลยจะไปทางไหนล่ะ
อ้าวคือบ่าวตัวใหญ่สะ
พุ่นพุ่นตัวพุ่น
ขึ้นไปแล้ว
ไอ้บอสขึ้นไป
บุกเอาก็ไอ้บน
บรัดพี่พี่ส้มมาไหมพี่ส้ม
บ่ได้ไปกินบ่ได้
เอาง่ายนะ
เออต้องกินน้ำเย็นบ่ได้เริ่มกินห้า
ไปน้ำน้ำเลย
กินน้ำเย็นบ่ได้
อยู่
กินน้ำเย็นไม่ได้ค่ะ
นั่นนะ
ไป
กลางนั่นละ นี่นี่วางนี่ลงพ่อนี่
ไม่ได้มันกินน้ำเย็นได้อยู่บ้าน
ในน้ำนั่นละ
ได้
ได้ปะ
เอออีอันนี้
ไปตักให้ใส่
เพราะว่ามันอันนั้น เออกูรู้ดู
เฮ้ยผมไปไปอยู่ทางในท่อมัน โอ้ใช้แรงงานเถอะ
ไม่น่า
ตายตรงนี้ระเบิดจังน้อย
ใช้แรงงานผู้หญิงค่ะเด้
ไม่มีอะไรสักอย่าง
เมื่อยเด้โอ้มีที่อิงนำเลยปะ
ตีนกับรถ
บดเอามาเออบุกเอา เอา
กระเทศเหรอวะ
ได้ เออเบิ่งชีวิตชู้กรรมของแท้หันไปด้วยค่ะ ชีวิตชู้กรรมของแท้เบิ่งหน้า
โอ้ ซ้ำซ้ำ ทิ่มแล้วเด้อจะดุ้งอย่าเทียม
พลาดเมื่อเลย ให้หูมันมองกัน
หืมเพลงไผ่มาเปิดเพลงไผ่เปิดเพลง งัวไปยัง
สุกแน่
สุกไปทางหน้าบ่ เอาหนึ่งสอง เอาไปสตาร์ทเลยบุ๊ก
ไปไหม สตาร์ทบัตร อืม โอ้ ไม่ยังนะไม่ไผ่นะไม่ไผ่นะ
เอางัวไปใส่เอางัวไปใส่
โชชาสิกินน้ำแล้วฮะนี่มองนี่ หิวน้ำแล้วนะ
ไผมาไผมา ไผมาเร็วๆบอกดู ไผมาเร็ว
เฮ้ยเตย
ถ้ากินน้
ๆใช่กินน้ำ
ถ้ากินน้ำหมดลูก โน่น น้ำโคกกับพยอด
ใส่เกียร์ไปเลยนี่พี่ยอด เปิดแล้ว
ไปเลยฮะอ่ะแห้ง
เดี๋ยว
แห้งๆเออ
เอา
เอาไหมเอาไหม
มันชัดเจน
ได้กินน้ำ
อยู่กับแม่
เอา เออถีบแห้งได้แม่ ถีบแห้งได้แม่
ว่าได้ไปคักๆบุกเลย
ไอ้ค่ะ
โอ้มีบ่เบิ่นไป
ใส่เกียร์ไหมถอนเกียร์
เออ เออ
สุกไปฮอดเหรอ
ลูกหัวหน้าเอ้ยเอาเข้าแรกเลยนะ
เบาๆโอ้ไปไปไปเลย ไป
แล้วไปมาออกอ่ะไปมาออก
โอ้ยไม่ได้บายได้เบยเสียงเลย
พอยอดจะเอามาแล้ว
แล้วเข่าที่กินเนาะ
เออ เนาะเออนี่แม่โอ้โหอย่างเลยละ
ลืมคิด บ่ได้คิดว่ามันสิมีปลาซิว
ค่ะ
แบ่งปลามาให้แม่หน่อยเด้อปลาจีน ดำคลื่นเสีย